พี่น้องคะมาค่ะ มาเที่ยวท้องทุ่งท้องไร่ท้องนาของเนเธอร์แลนด์ เดินผ่อนคลายมีความสุขดูวัวดูแกะ แกะมันจะมีหรือเปล่า ดูวัวดูแกะค่ะพี่น้องค่ะ ยังไงก่อนไปดูก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องของข้าวนอกนาเนเธอร์แลนด์ด้วยนะคะพี่น้องค่ะ โอ้วัวตัวนั้นชนกันเหรอคะพี่น้อง วัวชนกันแล้วค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ เจอข้าวนอกนาเนเธอร์แลนด์อีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เจอ เจอกันในทุ่งนาค่ะพี่น้องค่ะ มากับพี่น้อง มากับข้าวนอกนามาเดินผ่อนคลายในทุ่งนาค่ะพี่น้องค่ะ ทุ่งนามาดูวัว ดูวัวแล้วก็ดูพวกแกะพวกวัวมันจะออกมาหรือเปล่าอ่ะพี่น้องค่ะ อากาศดีดีเนี่ย มีลมหน่อยนึง แต่ก็มีแดดค่ะพี่น้องค่ะตอนเย็นๆนะอุ้ยสบายมากเลยอ่ะพี่น้องทุ่งนา มา มาดูทุ่งนาของเนเธอร์แลนด์กันอีกค่ะพี่น้องค่ะ ชอบต้องมาแหละ ทุ่งนาแดนนี้ <laughs> นั้นมีความหมายแหละพี่น้องค่ะ ไปไปไปเดินไปดูกันเรื่อยๆ เดี๋ยวข้าวนอกนาหันกล้องให้ดูนะ ว่ามันมีวัวอยู่กี่ตัว เขามีแหละแต่มันอยู่ข้างในในไปอะค่ะพี่น้องอยู่ข้างในตรงโน้นไปมันไม่ออกมาริมทาง <laughs> โน้นค่ะพี่น้องขายืนอยู่สองสามตัวนะ ยืนอยู่สองสามตัววัว ไม่ออกมาใกล้ๆหรอกค่ะ แต่มันมีเหมืองนะ เห็นไหมเหมืองค่ะพี่น้องขาเหมือง เหมืองก็ดึงน้ำเข้ามาเพื่อที่จะให้วัวกินหรือทำเกษตรต่างๆอะนะพี่น้องที่เนเธอร์แลนด์มันจะมีเหมืองอย่างนี้แหละค่ะพี่น้องขานี่เหมืองอย่างนี้แหละที่เนเธอร์แลนด์อ่ะ ก็ดึงน้ำเข้ามาเนี่ยทางเดิน อุ้ยใครจัดงานเลย <laughs> ดนตรีดูบ้านนั้นสิพี่น้อง อยู่ในทุ่งนาเห็นไหม ที่หลังคามุงกับ มุงกับ ใบหญ้าคานะคะพี่น้องค่ะ เมื่อก่อนนะยี่สิบปีก่อนนะเป็นบ้านหลังเล็กๆ แล้วแล้วคนรวยนี้เข้ามาซื้อแล้วก็ต่อเติมค่ะพี่น้องค่ะต่อเติมใหม่ทำใหม่เป็นหลังคา หลังคามุงกับ ใบหญ้าคาอย่างนั้นแหละ บ้านบ้านหลังใหญ่บ้านคนมีสตังค์อะค่ะพี่น้องค่ะก็ชอบหลังคาอย่างนั้น อุ้ยเรือมา นู้น เห็นเห็นคนแวบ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 แบบบนเรือ <laughs> นู้นก็ล่องเรือกันค่ะตรงนั้นมันมีคลองไงคะพี่น้อง มีคลองแล้วก็ล่องเรือกัน นี่เราเดินไปแถวนี้ดีกว่าเดินกันไปเรื่อยๆค่ะ <laughs> ทุ่งนาเนเธอร์แลนด์ค่ะ เหมือง ดูเป็ดป่าสิพี่น้องมันอยู่ในเหมืองนะเยอะนะเป็ดป่าที่นี่อ่ะพี่น้องค่ะ เนี่ยเป็ดป่าทั้งนั้นแหละไม่มีใครดูแลเลี้ยงมันหรอกค่ะพี่น้องมันหากินเอง แล้วในเหมืองนี้นะคะพี่น้องค่ะในเหมืองนี้หอยเยอะ ตั้งหอยขาบตั้งหอย หอยอะไรอ่ะพี่น้องหอยที่เมื่อก่อน เรามีในทุ่งนาแล้วแล้วมันมีหอยตัวกลมๆเมื่อก่อนตอนข้าวนอกนาเล็กๆจำได้เราเก็บหอยกันไปแล้วไปขังเอาไว้คืนสองคืนอ่ะให้มันคายอ่ะโคลนอะไรออกแล้วมากินได้อ่ะหอยนั้นแหละเต็มหมดเลยค่ะพี่น้องอยู่เหมืองเนี่ย หอยเยอะเหมืองอย่างเงี้ย หอยเยอะเหมืองอย่างเงี้ยค่ะพี่น้องค่ะ เวลา ชาวนาเขาลอกเหมืองนะแล้วหอยมันจะติดขึ้นมากับหญ้านะคะ เขานกนาเห็นประจำแหละช่วงนี้เขาก็ เขาก็เกือบ เกือบลอกเหมืองแล้วค่ะช่วงนี้จะถึงหน้าหน้าฤดูใบไม้ผลิเนี่ยเขาลอกเหมืองนะคะพี่น้องดูบ้านนี้สินะสวยนะที่ถ่ายให้ดูเมื่อกี้เนี่ยก็เดินผ่านบ้านนี้เลยค่ะ นี่เขาปลูกข้าวโพดด้วยค่ะพี่น้องค่ะชาวนานะ เห็นไหมชาวนาปลูกข้าวโพดหน่อยหนึ่งตรงนี้ปลูกไม่เยอะนะ แต่เห็นไหมพี่น้องค่ะมีเหมือง อยู่ในนานะจะมีเหมืองตลอดเป็นช่วงๆค่ะนี่ก็ปลูกข้าวโพดเนี่ยตรงนี้ ชาวนาก็ปลูกข้าวโพดเห็นไหมคะพี่น้องค่ะ นะปลูกข้าวโพดนะพูดถึงนะ สงสัยไว้ให้วัวกินหรือว่าข้าวโพดหวานเนาะอย่างนี้ หรือไว้ให้พวกไก่พวกวัว ไม่รู้ข้าวโพดนี้คนจะกินได้ไหมนะพี่น้องค่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย ปลูกข้าวโพดอะ ลมเย็นอยู่ค่ะพี่น้องค่ะดีที่เข้านอกนาเอาเสื้อตัวยาวมานะใส่กระโปรงอะพี่น้อง <laughs> มันก็ ถ้าเอาเสื้อตัวสั้นๆมาเย็นแน่เลย <laughs> ใส่กระโปรงมาเดินด้วยกันเดินกันไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละ นี่แหละ เดินไปเรื่อยๆในทุ่งนาอากาศดีดีค่ะพี่น้องค่ะ อากาศดีมากเลยตอนเย็นๆน่ะนะ ตอนเย็นๆน่ะเดินก็มาเดินที่นี่ตั้งกี่ปีแล้วอ่ะเขาน้องนาเคยบอกเลยยี่สิบปีแล้ว <laughs> มานอนมามามาเดินอยู่แถวทุ่งนานี้นะคะพี่น้องค่ะมันอากาศมันดีอ่ะมันสบายค่ะ เนี่ยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม อากาศมันดีเขียวชหุ่มนะพี่น้องค่ะนะ เขียวอากาศดี <laughs> ไปเดินไปค่ะ ลมค่ะพี่น้องขาลม เดินในทุ่งนา กว้างใหญ่ค่ะ โน่น มีพวกแกะ พวกวัว ตรงนั้นก็เป็นบ้านชาวนาค่ะ ก็หลายหลังอยู่นะบ้านชาวนาโน่นตรงโน้นก็หลังหนึ่ง โน่นหลังคาอยู่นั่นน่ะหลังหนึ่ง นี่พวกวัวนะ สวยนะพี่น้องกว้างนะ โอ้ <laughs> เป็ดมันได้ยินเสียงข้าวนอกนา มันอยู่ใน ในเหมือง มันก็เลยบินเลยค่ะ นะวัว วัวเดี๋ยวค่อยไปถ่ายใกล้ๆให้พี่น้องดูนะวัวนะโอ้ยเขาก็ปลูกข้าวโพด ยาวนะพี่น้องเนี่ยพอออกเดินออกมาไกลๆมองเห็นก็เขาก็ปลูกเยอะนะยาวไปถึงโน้นเลยข้าวโพดเขาเนาะไปเดินไปเรื่อยๆอย่างนี้เลยค่ะพี่น้องค่ะ เนี่ย นี่แหละ หญ้าก็เขียวนะก็ตัดหญ้าแล้วค่ะพี่น้องค่ะตัดหญ้าม้วนเอาไว้สำหรับเวลาหน้าหนาวนะให้วัวกินให้แกะกินอะไรเงี้ยก็ตัดแล้วเห็นไหมหญ้านะ มันเพิ่งขึ้นมาแต่ว่ายังไม่ยาวอ่ะ ตอนฤดู ฤดูเริ่มฤดู ใบไม้ ปลิอะนะใบไม้ปลิออกมาใหม่ๆอ่ะหญ้าโอ้ยมันขึ้นเร็ว นั่นแหละตอนนั้นเขาก็ตัดตอนนี้ก็ตัดม้วนเรียบร้อยแล้วแหละพี่น้อง นี่แหละค่ะ ทุ่งนาทุ่งไร่ทุ่งนาของเนเธอร์แลนด์ค่ะ มาอีกแล้วทุ่งนาแดนนี้ <laughs> นั้นมีฟาร์มไม้นะคะพี่น้อง <laughs> ดูสิพี่น้องคนที่เขา คนอายุมากแล้วก็พิกงพิการเขาก็มี สารพัด รถนะที่จะออกมาข้างนอกเองไม่ต้องมีใครเข็นนู่นนี่นั่นนะพี่น้องเห็นไหมคะเห็นไหมคะ เดินมาถึงกลางกลางทุ่งนาใกล้ๆหัวค่ะพี่น้องจ๋า ถ่ายหัวให้พี่น้องดูหัวของเนเธอร์แลนด์สีดำขาวค่ะ นี่เลยค่ะข้าวนกนาน่ะชอบชอบนะพี่น้องนะ <laughs> พี่น้องเบื่อไหมเนี่ยข้าวนกนาชอบมากลางทุ่งนาค่ะพี่น้องค่ะมาถ่ายหงถ่ายหัวอะไรอย่างเงี้ยชอบจังเลยอ่ะ ดูแล้วมันมันมันผ่อนคลายนะพี่น้องมันผ่อนคลายเห็นไหมมันเดินกินหญ้ากันอยู่นะดูแล้วผ่อนคลายอ่ะมีความสุขอ่ะพี่น้อง มีความสุขเงียบๆอ่ะนะพี่น้องค่ะเนี่ยเห็นไหมน่ารักนะวัวนะ ข้าวนกนาชอบมาดูค่ะพี่น้องค่ะชอบมาดูในทุ่งนาโน่นเดี๋ยวข้าวนกนาก็หมุนไปรอบๆให้พี่น้องดูอย่างนี้เลยค่ะโน่น ไกลๆโน่นวัวสีแดงนะ วัวสีแดงก็มีนะพี่น้องเห็นไหม วัวสีแดงวัวสีดำนะ ก็เนี่ยอย่างนี้แหละทุ่งเนี่ยมันกว้างนะพี่น้อง ก็มีทางเดินแล้วก็ทางรถผ่ามากลางทุ่งนาอย่างนี้เลยค่ะ คนก็มาเดินกันได้นะ อากาศดีมาเดินกันแล้วก็มาขี่จักรยาน แล้วแต่ตามที่เห็นนั่นแหละที่คนแก่บางคนเขาก็เดินไม่ได้เขาก็มี อ่าอะไรรถอ่ะ อะไรนะรถเอ่อ อ่ารถ อ่ากันเล็กๆ electric นั่นแหละค่ะ นูนตรงนู้นก็มีวัวอยู่กับพี่น้อง ทางนี้ก็เครื่องบินผ่านบ่อยค่ะ ก็ได้ยินเสียงเครื่องบินเห็นไหมน่ารักนะพี่น้องกากลางทุ่งนานี่นะผ่อนคลายจริงๆเลยข้าวนอกนาว่าพี่น้องว่าไหมคะ พี่น้องว่าผ่อนคลายไหม อ่ะดูสิโน่นน่ะโน่น โน่น โน่นเห็นไหมคะพี่น้องขาโน่น โน่นโน่นโน่นก็หัวนะไกลๆนะข้าวนอกนาหมุนให้พี่น้องดูเห็นไหม เดี๋ยว เนี่ยเนี่ยเนี่ยไกลๆตรงโน้นก็มีเห็นไหมเมื่อกี้ก็เดินมา เดินมาเมื่อกี้ก็ทาง ทางนั้นเลยค่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยทางนั้นแหละเดี๋ยวก็เดินกลับไปที่รถด้วยกันนะคะพี่น้องนี่ก็มาไกลประมาณสามกิโลเมตรแล้วนะคะ เดี๋ยวเดินกลับอีกก็ พอดีเลยนะหกกิโลเมตรนะไม่เยอะเกินเห็นไหมไกลจากบ้านนั้นไปตรงโน้นนะที่จอดรถอ่ะ นะเนี่ยเออเนี่ยหมุนให้ดูรอบหนึ่งเลยนะพูดถึงนะ <laughs> หัวนะมายืนกันยืนกินหญ้าอุ้ยน่ารักมากเลยค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะในทุ่งนาของเนเธอร์แลนด์ค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> ยามเย็นๆฝูงวัวหอกกันมาแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ดูฝูงวัวสิพี่น้องค่ะสวยงามไหม วัวเยอะแยะเลย ฝูงวัวหอกกันมาตอนเย็นๆค่ะพี่น้องค่ะ ดูสิคะ ดูสิคะพี่น้องค่ะดูสิคะ นี่ ก็มีเหมืองน้ำเหมืองอะไรเรียบร้อยเลย ให้หัวมันมากินนะคะพี่น้องค่ะกินน้ำเนาะ นี่หอกกันมาตอนเย็นๆ ออกกันมากินย่งกินหญ้าค่ะ โอ้ยน่ารักมากเลยนะฝูงวัวพี่น้อง <laughs> ฝูงวัวหอกมากินหญ้าค่ะลมพัดหัวยุ่งเลยค่ะพี่น้อง <laughs> ลมพัดเมื่อกี้ทวนตัวเดินทวนลมอ่ะนะลมมันพัดหัวยุ่ง ดีแล้วแหละยุ่งอย่างนี้แหละดีแล้ว <laughs> เดินกลับกันดีกว่าค่ะพี่น้องข้าวนอกนารีบเดินกลับกัน กันนั้นข้าวนอกนาลาพี่น้องไปตรงนี้เลยนะคะเพราะว่า ชอบบรรยากาศในทุ่งนาแล้วเวลามาเจอก็เจอในทุ่งนาแล้วเราก็ลาในทุ่งนานะพี่น้องค่ะยังไงถ้าพี่น้องชอบคลิปนี้ของข้าวนอกนานั้นนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตาม ให้ข้าวนอกนาด้วยนะพี่น้องค่ะขอบคุณพี่น้องมากๆนะคะ ที่มาเดินในทุ่งนาด้วยกัน <laughs> นะคะพี่น้องขอบคุณค่ะเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ